น่าหงุดหงิดไม่ได้
คิดถึงสีไพรจังเลย
ฉันเป็นสาวเป็นแซ่แล้วมาแต่งงานอีกอะ
เราจะหนีจากการแต่งงาน
ชายที่ไหนก็ไม่รู้ฉันไม่รู้จักอีก น่าเบื่อ แล้วพรุ่งนี้นะฉันจะรีบหย่าทันทีเลยเพราะไม่อยากแต่งงานกับมัน
หย่าคืนนี้เลยได้ไหม หย่า
หย่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ค่ะ ทำไมคิดว่ารอนักหรือยังไง
ให้เกียรติผู้ชายหน่อยได้ไหม
ทำไม ทำไมต้องให้เกียรติด้วยอะไร
ให้เกียรติผู้ชายหน่อยได้ไหม
โอ้โห นี่ลงไม้ลงมือ ยังไม่ทันแต่งงานนี่ลงไม้ลงมือ นี่เองเว้ย โอ้โห ตบหัวกูโยก ตบหัวกูโยก โอ้โห ตบหัวกูโยก นี่มึงถีบกูเหรอฮะ
ทำไม ทำไม เดี๋ยว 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 เหมือนข้าวหลามไหม้เลย อะไร ให้เกียรติผู้
ขอโทษค่ะ
ให้เกียรติหน่อยได้ไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ก็คุณพูดจาไม่ดีกับพา พา
พูดจาไม่ดีอะไรอ่ะ ไม่ดีอยากจะเข้าหอหรอกนะ
ก็ขอโทษ ก็คือเข้าหอไปแล้วคือเข้าไง จะมาอะไรนะคะ เมื่อกี้ขอโทษ พี่
อะไร
พี่จะมานอนอะไรล่ะคะ
มันเหนื่อยเนี่ย
จะเหนื่อยอะไร
เหนื่อยก็นอนสิ
ก็รู้ว่าต้องนอน แต่คือเข้าหอครั้งแรกอะ เขาก็ต้องทำอย่างนั้นกันใช่ไหมล่ะคะ
ทำอะไร
ก็ทำอย่างนั้นไงคะ
นี่ตามหลักความเป็นจริงนี่นึกบ้างไหม แห่ขันหมากตั้งแต่กี่โมง ลุกแต่งหน้าตั้งแต่กี่โมง ฮะ จะมานั่งทำอะไร
มันต้องทำอย่างนี้
มันไม่ต้องทำแล้ว มันไม่ใช่ feel นั้น
คุณไม่รักฉันบ้างหรือไงล่ะ
มันจะไปรักอะไรล่ะ ก็เพิ่งเจอกันเนี่ย
ก็ฉันเห็นคุณเมื่อไหร่ฉันก็ตกหลุมรักแล้วอะ
นอนเลย นอนอยู่นี่เลย นอนอยู่นี่เลย มันเหนื่อย เข้าใจไหม ตื่นมามันเหนื่อย แห่ขันหมากมาจากเมืองมามันก็เหนื่อยแล้ว
คุณก็นอนไปสิ จะต้องดุทำไมล่ะ
ไม่ให้ดุได้ไงก็เราไม่นอนแต่
ฉันรู้ นอนไปเลย หลับข้างเดียวอีกแล้ว แต่ป้าที่นอนให้ ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันสิเบื่อ เอาใจไปหาคนแท้ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว ถามเจ้าของเขา
นี่มึงจะร้องไปทำไม ไข่ปิ้งมันเล็งไม่พอไง ไอ้ตอนแห่ตอนเช้าเนี่ย ไข่ปิ้งเขาก็แห่เนี่ย
ก็พอ
เขาก็ร้องเพลง เขาก็สนุกสนานแล้วมันจะร้องเพลงทำไมฮะ จะร้องเพลงทำไม มันฟังไม่พอหรือไง
ก็กล่อมไง เผื่อจะมี feel บ้าง
feel อะไร
feel อารมณ์นั้นอะ
ตบมือ
เนี่ย เนี่ย
อย่ามาลามกจกกระเปดนะ
อะไรพี่
ฉันจะนอนนะ
ก็นอนไปสิ
ฉันจะนอนนะ
ฉันนอนให้เออ
มันไม่ใช่เวลาร้องเพลงนะ
รู้
ร้องเพลงเขาร้องเพลงกันตอนเช้าตอนแห่ขันหมากนู่น
ฉันรู้
มันจะร้องอะไรตอนนอนล่ะฮะ
ไม่ร้องแล้วก็นี่ก็ไม่ร้องแล้วนี่ไง
ก็เงียบสิ เถียงฟังไม่ตกฟาก เถียงฟังไม่ตกฟาก เถียงฟังไม่ตกฟาก
นี่ก็นอนไปสิ ขันก็ขัน ขันก็มีคนช่วยเกา นี่แน่ นี่ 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 นี่แน่ สมน้ำหน้ามึงไหมล่ะ ไม่มีใครเอา โห รักเขาแต่เขาไม่รักไง เหี่ยวแห้งมาอย่างนี้เลย ไม่ต้องมาเบะแล้ว เบะหรอ เบะหรอ
คุยใครอะ
คุยกับน้อง
มีกันอยู่สองคนแล้ว เอาน้องเข้ามาทำไม
เอาน้องมาด้วย
น้องชื่ออะไร
ชื่อนวลผ่อง
ยี่ไหนมึงจะไปเปรียบลูกเลยนะ
เดี๋ยวลูกมึงดำแน่ กูบอกเลย
ไม่ให้ลูกกูตากแดดหรอก นอนเลยนอนเลย
นอนไปสิ
นี่เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ เป็นโควิดหรือไงฮะ ไอเนี่ยฮะ ไอทำไม ไอทำไม
ก็มันคันคอไง
คันคอก็เกาสิ ไม่ต้องไอ มันรำคาญ จะนอน
จะเกาได้ไงคะ มันคันข้างใน
ไปแดกอะไรมาก็ไม่รู้ ชิบหาย
หล่อตายละ พี่ก็นอนไปเลย
จะเอายังไง
ก็นอนสิ พี่จะพับเพียบนอนทำไม พี่ก็นอน เออ นอนเนี่ย นอน โอ้โห เนี่ย มันรกเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ว้าว มึงนี่เหมือนงูแสงอาทิตย์ทับตัวกูมากเลยนะ อ่ะ มา อยากจะทำอะไรให้ทำเลย
ขอนอนนะ
อ่ะ ได้
จริงปะเนี่ย
นวดได้ก็ได้อ่ะ
มาละโวย มาละวา ที่กองพระชาวนาจะนอน สวดมนต์แล้วขอพร ให้ว่านา นอนเป็นไร อย่าหนีไปไหน ขอนอนได้ไหม จะไม่ดื้อไม่ซน เอางี้นะ เอาอย่างนี้เลย
นอนดีๆ นะ คิดถึงเมียนักจังเลย นอน นอนดีๆ ก่อน นอนดีๆ นอนดีๆ
ดีๆ สิ
นอนดีๆ
เออ
สีไพร พี่ต้องหาเจ้าให้ได้ เห็นนางนอนนอนหลับเอย ขยับกายจะหลีกหลีหนีไกลเอย หาเมียเรา ป่านนี้คงรอพี่แย่ พี่หลวงมนตรีจะไปหาเจ้าเดี๋ยวนี้เลย จะไปหาสีไพรเออเอยแม่เมียเก่า ป่านชะนีเมียคงเหงาเออเอยคงเหงาลาน ข้าขอโทษ
หัวใจมีแต่สีไพรเท่านั้น